รั้วไม้ไผ่ครับอันละ100ครับอันนี้เป็น หน้าหมู่บ้านหนองบัวงามครับตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์ครับพิกัดอีกทีนะครับหน้าโรงเรียนบ้านหนองบัวงามตำบลโนนอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์อันละ100อันละ100แม่นบ่แม่นี่
แม่
อันละ100เนาะยาวประมาณ3เมตรเด้ครับนี่
แม่3 เมตรเลย
จากคุณมาฮอดพี่3เมตรแล้วก็สูงประมาณเมตรกว่าๆเมตร20ด้วยประมาณครับตามที่เห็นไม้แก่ๆเด้ครับนี่
นี่ทำไมดี
ไม้แก่เนาะเขาเอาเป็นตาไม้มาเช่นนี่ตาไม้แบบนี้ครับ ตาไม้ที่เขาจะทำสุ่มเป็นหมู่บ้านหัตถกรรมนู่นๆสุ่มอยู่ด้านนู้นอันนี้เป็นไม้เศษเขาก็เลยเอามาทำเป็นรั้วอันละ100บ่มีจัดส่งเนาะ
มีวะ
บ่มีจัดส่งครับผู้ใดอยากได้ให้มาซื้ออยู่หน้าร้าน
แม่นอยู่
อันละ100นะครับอันละ100บ่ได้ลดนะครับอันนี้คือลดแล้วครับ
ลดได้แล้วราคาส่งราคาส่ง
ลดแล้วครับ อันละ100ครับราคาส่งเลยครับบ่มีต่อนะครับประมาณนี้โอเคถ้าผู้ใดสนใจก็พิกัดนะครับจับพิกัดมาเลยหน้าโรงเรียนบ้านหนองบัวงามครับพูน
สมน้ำหมู
ซุ่มก็มีนะครับซุ่มอันละจักบาทซุ่ม
สมอะไรส่ง160 บาท
ซุ่มอันละ160นี่เห็นบ่
คุณต้องคุณกันหลายอย่างห้างไกล
พุ่นทางในก็เยอะแยะมีเป้มีหยังนะมาเต็มเพียบอยู่ครับ
ห้างไกลพูดห้างไกลกันหลายหลาย
ห้างไก่ก็หลายห้างไก่อันจักบาทห้างไก่
ห้างไกลอัน15 บาท
ห้างไก่อันละ25 บาท4อัน100เนาะ
จ้าเดียว
เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันห้างไก่4อัน100มาเบิ่งกันนี่โอ้นี่
จ้า
หัวไม้ไผ่ครับอันละ100ครับโอ้ ผู้ใดสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อนี่แล้วก็ห้างไก่ครับนี่4อัน100โอเคของเพิ่นนะนี่4อัน100โอ้เธอสิเฮ็ดได้นี่ โดนอยู่เด้อนี่4อัน100นะครับกับประมาณนี้โอเคเนาะผู้ใดสนใจก็พิกัดหน้าโรงเรียนบ้านหนองบัวงามครับผมตำบลโนนอำเภอโนนราชจังหวัดสุรินทร์เขาขายแต่หน้าร้านเด้อบ่มีจัดส่งผู้ใดอยากได้ต้องมาเอาเองครับผม
แม่น